มาขอคนตัวหน่อยได้ไหม ว่าใครอยู่ในนั้นใครของใครอยู่กับฉันขอฉันดูให้แน่ใจขอคนตัวหน่อยนึงนะคนหัวใจหน่อยได้ไหม CIA ต้องคนมาคนใจ มาขอคนตัวหน่อยได้ไหม ขอฉันดูให้แน่ใจขอคนตัวหน่อยนึงนะคนหัวใจ CIA ต้องคนมาคนใจ ขอคนตัวหน่อยได้ไหม ใครของใครอยู่กับฉันขอฉันดูให้แน่ใจขอคนตัวหน่อยนึงนะคนหัวใจ CIA ต้องคนมาคนใจ ดูมาชาเลยดูมาชาเลยดู Do do gonna make you sweat now. Do do gonna get all wet now. Do do gonna get down on it. Do do till the early morning. Do do until the dawning. Do do I know that you want it. Shake your body down to the ground. Once you on and on, turn it round. แรงกันก่อน Make the world go boom boom boom. Do my Charlie, do my Charlie, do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 .
This burning inside, you know you just cannot lie. So don't fight the feeling, let your body decide. When you get down on the low, it's a wide overload, riding higher than you ever seen before. Doom zoom, let your brain do the talking. Doom zoom, I wanna keep on rocking. Doom zoom, I want the 24/7. Doom zoom, get the rhythm of the beat now. Doom zoom, feel the fire in the heat now. Doom zoom, take a trip to heaven. Wanna feel the wind in my hair now. Spread the power everywhere now. Feel the magic, just go sing that zoom, zoom, zoom. Doom, machale, doom, machale, doom. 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 Doom, machale, doom, machale.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ครับ
เข้าสู่โอมฟลุค First Fan Meeting นะครับผม
ครับผม ซึ่งวันนี้เป็นวันที่2นะครับผม
ครับผม
ก็สวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ ถึงวันนี้เป็นวันที่2เนี่ยแต่เราก็เรียกได้ว่าพลังเราเหลือล้นนะครับผม
ครับ ครับผม แล้วก็ยังตื่นเต้นด้วย
วันนี้ทุกคนมีพลังนะฮะอย่างที่ถามกันไปรอบ sound check
ครับผม
อ่ะเอาละ
<laughs> เชิญครับ เชิญครับ
ครับหนูพูดเราพูดเลยเราพูดเลย
โอเค ค่ะ
มาพูดกันเลย เอาอีกครับเอาอีกเอาอีกครับผม โอ้ อย่างที่บอกครับน้องฟุก
ครับ
วันนี้
หลายสรรพนามเหลือเกิน
แฟนๆพลังเหลือเราก็พลังเหลือวันนี้เรามากันในธีมอะไรครับน้องฟุก
วันนี้นะครับเรามาในธีม เปิดโอกาสให้พูดบ้าง
โอ้ยวันที่2ก็แกล้งกันเหมือนเดิมนะครับผม
ครับผม วันนี้เราก็มาในธีม
มาในธีมโหดๆบ้างครับผมโหดๆบ้าง
CIA ไง CIA
มาค้นใจกัน
ค้นใจ เออ
ขอค้นหน่อยได้ไหมครับผม ในนั้นจะ
จะมีใครอยู่หรือเปล่า
มีองค์คุก
เออ <laughs>
ก็นะครับ
ครับ
ลาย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 
ไหนพี่โอมลองบอกที่ไปที่มาของคอนเซปต์ที่เราทำไมถึงเลือกว่าเป็นธีม CIA
ที่มาที่ไปนะครับผม
ใช่ ที่มาที่ไป
ครับ
ครับ
คือเราอยากจะให้ลองทำในแบบที่เราไม่เคยทำมาก่อนเราแบบเฮ้ยเรา แบบ
แบบ
ละมุนละมุนกันมานานแล้วแบบว่า อย่างดินทามอย่างนี้เราจะแบบว่าเป็นอีกคนละ
ครับ
feel เลยเราก็มาอีกใน look หนึ่งที่แบบว่าเราไม่เคยทำมาก่อนเป็นแบบว่า
ฉุดกระชากลากถูเงี้ยเหรอ
เฮ้ย ถูอะไรฮะ ถูบ้าน
ถูบ้าน
เดี๋ยวไปถูบ้านแป๊บนึงนะอ๋อ
เออ
นั่นแหละโอเคถูกถ้าถูกก็ได้
ครับ
ก็ อะไรนะครับ อ๋อตบจมูกกันนะ
โอ้
โอ้โห ครับ
ใจเย็นฮะเพิ่งเริ่มงานเอง
นะ จะตั้งแต่หัววันเลยนะครับผม
<laughs>
นั่นแหละฮะก็มาในแบบ CIA แบบว่าโหดๆนะฮะโดยที่เราไม่เคยทำกันมาก่อนอย่างที่บอก
ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็เรายังมี เป็นคล้ายๆกับ teaser เนาะ teaser น้องฟุก
ใช่ครับเหมือนที่ทุกคนได้ดูกันตัวอย่าง teaser ที่ประมาณ
ครับ
1-2 นาที
ครับ
อันนั้นคือเราก็ตั้งใจทำเพื่อเป็นการ เป็น plan ในการทำตัว fan meet ครั้งนี้ด้วย
หันหน้าดีกว่า ถ้าหันหน้านี่คือแบบเขินๆหน่อยเพราะไม่มีเพลงแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่เมื่อกี้เราพูดไปถึงไหนแล้วนะฮะ VTR
VTR โอเค
ก็ ATV นี้นะครับก็
VTR
อ๋อ
ATV นั่นมันรถ
ใจนายได้มาก
ยังไง
โอเคครับ <laughs> ก็ teaser สั้นๆนะครับที่บอกไปคือผลิตมาเพื่องาน
ครับ
meet นี้โดยเฉพาะเลยเพื่อเพราะด้วย
ถูกต้อง
พี่นิว Infinity ครับเขาก็แบบอำนวยการสร้างขึ้นมาให้เป็น story เพื่อให้แบบเอ้ยมีกิมมิคหน่อย
ถูกต้องครับ
โดยตัวละครเนี่ยก็จะมีชื่อด้วย
อืม
เราแนะนำตัวละครกันหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม
ได้ครับ เออ คิดซะว่ายังไม่รู้
คิดซะว่ายังไม่รู้
โอเคฮะ
น้องคนนี้ชื่ออะไรครับ
ซันที่แปลว่าพระอาทิตย์ไงก็เลยแบบสดใสอะไรอย่างนี้ เป็นแสงสว่างคอยนำทางให้กับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ครับ ชื่อน้องซันแล้วเนี่ยชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อพี่คิมครับคิมหันนะครับผม
พี่คิม คิมหันแปลว่าอะไรครับ
คิมหันแปลว่าอะไรครับผม search Google ให้ผมหน่อยฮะ ก็คล้ายๆกันครับก็จะเหมือนความสว่างไสวนะแล้วก็แบบคิมซัน
อืม ครับผมคิมซัน
ใช่
อ่า อะไรนะ
ไม่ใช่ครีมนะฮะคิมครับคิมครับผม
คิม เออ
นั่นแหละฮะ
ครับ
ก็จะเป็นคอนเซปต์นะครับคิมซันที่แบบว่าเป็นแนวแอคชั่นหน่อย
ครับผม ใช่ อืม
ซึ่งเราปล่อยไปแล้วกับ teaser สั้นๆแต่วันนี้เราจะมี
ใช่ครับ
teaser ยาวๆเป็น story มากขึ้น
ใช่ ครับ
ยาวเท่าไหนครับ
ยาวมาก 4 EP เลยอะฮะอันนี้เราเป็นแบบว่ามันยังเป็น
สี่
teaser อยู่มันก็เลยแบบว่ายังยาวไม่ได้มา
ครับ
เออ
เดี๋ยวเราไปให้แฟนๆลองดูแบบ
เออให้แฟนๆดูดีกว่าสำหรับใครที่ดูแล้วก็แบบเอ้ยแกล้งยังไม่ได้ดูหน่อยนะแบบเออยังไม่ได้ดูหน่อย
ดูกัน
โอเคอ่ะลองไปดูกันดีกว่าครับผม
ไปชมกันเลยครับ